บทนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการสร้างใบแจ้งหนี้ของโปรแกรม Cable ที วี นะครับ เมื่อเราเข้าโปรแกรมของ Cable ที วี แล้วนะครับ เอ่อเราจะมีการสร้างใบแจ้งหนี้กันก็คือว่าเราต้องเข้ามาที่หัวข้อปฏิบัติงานนะครับ พอเมื่อเราเข้ามาที่หัวข้อปฏิบัติงานนะครับ คุณจะเห็นหัวข้อในการทำใบแจ้งหนี้และสร้างใบเสร็จรับเงินนะครับ เอ่อขั้นตอนนี้เราจะมาทำการสร้างใบแจ้งหนี้โดยทำการกดปุ่มทำใบแจ้งหนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นหน้าจอสำหรับในการสร้างใบแจ้งหนี้นะครับ ข้อมูลต่างๆที่คุณเห็นในตารางเหล่านี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ใบแจ้งหนี้ที่ยังไม่ถูกชำระนะครับ หลักวิธีการสร้างใบแจ้งหนี้นะครับ ก็คือว่าเราทำการกดที่ปุ่มบิลประจำวันนะครับ แล้วเราก็เลือกบิลงวดประจำวันที่ที่เราต้องการจะสร้างใบแจ้งหนี้นะครับ สมมุติว่าเป็นวันที่สิบห้านะครับ สมมุตินะครับ แล้วผมกดปุ่มคำว่าสร้างใบแจ้งหนี้นะครับ หลักการก็คือว่าระบบจะ เอ่อจะดูว่าใครบ้างสมาชิกใครบ้างที่ตรงกับวันที่สิบห้านะครับ แล้วยังไม่ถูกตัดสายนะครับ เมื่อเรากดปุ่มสร้างใบแจ้งหนี้นะครับ ผมกดปุ่มสร้างเลยนะครับ อ่าสมมุติถ้ามีข้อมูลนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นข้อมูลที่เห็นอยู่ทางด้านด้านล่างนะครับ แล้วเมื่อเราทำการสร้างใบแจ้งหนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถสร้างพิมพ์ใบแจ้งหนี้ได้ทันทีนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็คือว่ามันไม่มีข้อมูลนะครับ เพราะว่างวดกำหนดวันที่ที่ผมสร้างสมมุติไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ข้อมูลของเราคือไม่มีสมาชิกท่านใดที่ตรงกับ วันที่ครบกำหนดวันที่ตรงกับที่วันที่เราเลือกตรงนี้เลยนะครับ วิธีการนะครับเราคงจะไม่ต้องใส่คีย์ด้วยคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับวันที่นะครับ โดยโดยที่เราจะต้องทำการเลือกวันที่โดยทำการกดปุ่มสร้างปฏิทินตรงนี้นะครับแล้วเลือกวันที่ที่เราต้องการแล้วเราก็กดปุ่มสร้างนะครับ หลังจากกดปุ่มสร้างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยครับมันจะขึ้นมาเป็นข้อมูลใบแจ้งหนี้ที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราสร้างใบแจ้งหนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เรากดปุ่มพิมพ์ใบแจ้งหนี้นะครับ วิธีการพิมพ์ใบแจ้งหนี้นะครับ ก็คือว่าเราเลือกงวดประจำวันที่ที่เราต้องการจะพิมพ์นะครับ ตัวอย่างเช่น งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการกดพิมพ์ออกมาจาก เครื่องพิมพ์นะครับ เราก็เลือกที่เครื่องพิมพ์นะครับ วิธีการนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการพิมพ์ทั้งหมดนะครับ เราก็สามารถกดพิมพ์ได้เลย หรือเอ่อถ้าเกิดว่าต้องการจะเลือกโซนที่ว่าอยากจะเพาะพิมพ์เฉพาะโซนของหมู่บ้านมโนรม หนึ่งเราก็สามารถจะเลือกพิมพ์ใบแจ้งหนี้เฉพาะ โซนหมู่บ้านก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดพิมพ์ได้เลย ทีนี้ผมไม่เลือกนะครับ แล้วเมื่อกี้พอดีว่าใบนี้เรามีการพิมพ์ใบแจ้งหนี้ไปแล้วนะครับ เราก็กดว่าพิมพ์ซ้ำได้นะครับ สถานะการพิมพ์ซ้ำได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเอ่อ password ในการเข้าใช้งานของเขาเนี่ยเข้าถึงหรือไม่ ถ้าเกิดว่าเขาเข้าไม่ถึงเนี่ยหรือว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะพิมพ์ซ้ำได้เนี่ยสถานะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ พอดีว่าผมเข้ามาในรหัสแอดมินนะครับ ตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วเราก็สามารถจะกดพิมพ์ได้เลย เมื่อเรากดพิมพ์แล้วเนี่ยนะครับ ระบบจะมีการเตือนว่าคุณจะพิมพ์ออกมาเป็นใบ ออกทางเครื่องพิมพ์หรือจอภาพนะครับ ทีนี้ผมออกเป็นจอภาพนะครับ นะครับ ทีนี้มันก็สามารถพิมพ์ออกมาเป็นใบแจ้งหนี้ที่เราเซตเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับที่ถ้าเกิดว่าคุณมีการพิมพ์ออกมาสร้างใบแจ้งหนี้ออกมาร้อยใบ แล้วกดสั่งพิมพ์มันจะพิมพ์ออกมาทั้งหมดหนึ่งร้อยใบเลยนะครับ ครับ เป็นอันขั้นเสร็จขั้นตอนในการพิมพ์ใบแจ้งหนี้นะครับ